ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเป็นแบบนี้ คนอื่นที่ดีๆทำไมฉัน
สนับสนุนโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต
เฮ้ย
เป็นไรไหมน้อง
ไม่เป็นไรค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะลุง
เออ ถ้าไม่เป็นอะไร งั้นเราไปไหมครับทุกคนรออยู่
เก่ง เป็นอะไรหรือเปล่า
เก่งไม่เป็นไร
เฮ้ยเก่ง ถ่ายใหม่ไหม
ไม่เอาอ่ะเสียเวลา
เฮ้ยเก็บ
ยังไงพี่ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ ถ้างั้นเอางี้เพื่อเป็นการไถ่โทษเดี๋ยวพี่ช่วยเก่งเองถ้ามีอะไรพี่ช่วยเนี่ยบอกมาได้เลย พี่ช่วยเต็มที่
แน่ใจนะ
แน่ใจดิ
โอเค
พี่พยัคฆ์รู้จักผู้หญิงคนนั้นด้วยเหรอครับ
ไม่เคยรู้จักอะ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันถูกชะตากับเธอมาก มันเหมือนมีความผูกพันอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูกนะ และแววตาของเด็กคนนั้นเนี่ยมันทำให้ฉันนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันเคยรู้จัก เราสองคนขอสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะรัก เข้าใจ ดูแล แล้วก็เสียสละให้กันและกันตลอดชีวิต ผมขอมอบชีวิตของผมให้กับพินครับ
พินก็จะขอมอบชีวิตของพินให้กับพยัคฆ์ ชีวิตของฉัน จะเป็นของคุณตลอดไปนะคะ
พินตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รับรู้แล้วก็เป็นพยานให้กับความรักของเราสองคนแล้วนะ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเหรอครับ
อ๋อ ก็แค่เด็กคนนั้นมันทำให้ฉันบังเอิญคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันเคยรักแค่นั้นแหละ โอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าฉันย้อนอดีตกลับไปได้นะ ฉันไม่มีทางไปรักกับผู้หญิงคนนั้นเด็ดขาด เคยเจอไหม คำก็เฮงซวย สองคำก็เฮงซวย คนเรามันจะเฮงซวยได้ขนาดไหนกันวะ
ว่าไงลูก
คืนนี้เก่งกลับดึกหน่อยนะแม่ ว่าจะย้ายโลไปถ่ายที่อื่นก่อนกลับบ้านอะ
ก็ได้ลูกแต่ว่าระวังตัวดีๆนะแม่เป็นห่วง แม่เองแม่ก็คงค่ำเหมือนกันน่ะเพราะว่านี่ยังไม่ถึงที่ทำงานเลยอ่ะ เออเก่ง แม่จะบอกว่า เก่งอยู่บ้านเก่งปิดประตูหน้าต่างให้ดีนะลูกมันอันตรายเพราะนี่แม่เพิ่งจะฟังข่าวมาว่ามีพวกฆาตกรโรคจิตอะไรเนี่ยมันออกมาอาละวาดอีกแล้วรู้ไหม
ไม่ต้องห่วงหรอกนะแม่ เก่งอะเก่งสมชื่ออยู่แหละ
จ้าลูกแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย พวกเรา ไปเร็วดูถ่ายไม่ทัน ไป
โอ้ฮีทเลยเนี่ย โถเอ้ยลุง จะให้ถึงที่ทำงานก่อนก็ไม่ได้ โอ้ยร้อน แล้วใครจะช่วยล่ะเนี่ย เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว หนูเคยมาสาบานไว้ตรงนี้ ตอนนั้นหนูยังเด็กนะ หนูมองเห็นแต่ความรักเป็นสีชมพูไปทั้งหมด คิดว่าตัวเองอะเป็นเหมือนเจ้าหญิงในเทพนิยาย ที่จะได้รักแล้วก็แต่งงานกับเจ้าชายอย่างนิรันดร แต่ความจริงแล้ว มันไม่ใช่เลย ผู้ชายคนนั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่หนูคิด หนูรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผู้หญิงที่น่าโง่มาก บูชาความรักอย่างไร้สาระที่สุด เชื่อคนที่เฮงซวยแบบนั้นได้ยังไง คนที่เคยคิดว่าเป็นเจ้าชาย ที่จริงแล้ว เขาขี้ขลาด ไร้หัวใจ ไม่มีความรู้สึกที่ช่วยอะไรหนูเลย เป็นคนที่เฮงซวยที่สุด ถึงวันนี้ หนูอยากจะมาบอกว่า สิ่งที่หนูเคยพูดเอาไว้ว่า พินก็จะขอมอบชีวิตของพินให้กับพยัคฆ์ ชีวิตของฉัน จะเป็นของคุณตลอดไปนะคะ
ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รับรู้แล้วก็เป็นพยานให้กับความรักของเราสองคนแล้วนะ
หนูจะขอถอนคำสาบานทั้งหมดค่ะ ขอให้คำสาบานทั้งหมดที่หนูเคยพูดเอาไว้เป็นโมฆะ ไม่เห็นมีฟ้าผ่า ไม่เห็นมีลมพัดอะไรเลย นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รับรู้เหรอคะ
ปล่อยหนูสิคุณตำรวจปล่อยหนูนะหนูไม่ผิดปล่อยหนูสิคุณตำรวจพวกมันลวนลามหนูอ่ะหนูก็แค่ป้องกันตัวค่ะ
นี่นายหาเหรอเนี่ย
ปล่อยสิไม่ อืมเดี๋ยวตีปากแตกเลยหนูเปลี่ยนชื่อเป็นนันนี่แล้วนะคะไม่เอานะคะ ไม่เรียกหานะคะ จับหนูทำไมเนี่ย
อดีตนักโทษคดีอนาจารผู้หญิงทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้
มีข้อมูลว่าหลังจากติดคุกนายหานก็เปลี่ยนไปครับ
ปล่อยหนูปล่อยสิ ฮันนี่จะยอมให้หมวดจับอันนี้ได้แค่คนเดียวนะคะอยากจะจับขยำขยี้ตรงไหนก็แล้วแต่หมวดเลยค่ะ โอ้ย โอ้ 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 หมดขา
หมวด ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ หมดขาหมดขา จับหนูทำไมเนี่ยหมดขา
หมวด เก่งมีอีกเรื่องหนึ่งอยากให้หมวดช่วยหน่อย
ช่วยอะไรอ่ะ
ปล่อยฉันเรารักกันไม่ได้จบกันแค่นี้แหละ
เอ่อ แต่ผมรักคุณ ผมอยู่โดยไม่มีคุณไม่ได้
ครับ โอ้ หมวด หมวดไม่มี inner เลยอะ ดูแล้วไม่เชื่อเลยว่าเป็นคนรักกันหมวดต้องเชื่อว่าหมวดรักเขา
ก็ใครมันจะไปรักลงอ่ะ ขนลุกหมดแล้วเนี่ย
หมวดเป็นนักแสดงนะ เป็นนักแสดงมันต้องมีความเชื่อตอนนี้หมวดต้องเชื่อว่าตัวเองมีความรักแล้วหมวดรักเขามากๆมากๆ
ชายรักชายเนี่ยนะ ก็มันทำไม่เป็นน่ะ
หมวดเคยมีความรักปะ
ตอนมอต้นเคยแอบรักสาวอยู่คนนึง
หมวดลองจินตนาการถึงคนที่หมวดรัก มองตาเก่ง แล้วคิดว่าเก่งคือคนรักของหมวด แต่เขากำลังจะไปจากหมวด หมวดจะรู้สึกยังไง เชื่อหรือยัง
หมวดคะทำไมหน้าแดงแล้วคะ
เฮ้ย เออ เปล่าเปล่า
เปล่าอะไรหรอกคะดูสิหน้าหน้าหูเหอแดงซะขนาดนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจ้ะ หมวดโอเคนะ
โอเค เออแค่เลือดลมสูบฉีดดีไปหน่อย
โอเคก็ดีงั้นถ่ายต่อเลยนะหมวด
อืม
ทุกคนเข้าที่นะ Action
ปล่อยฉันนะเรารักกันไม่ได้ จบกันแค่นี้แหละ
แต่ผมรักคุณ ผมขาดคุณไม่ได้ อย่าทิ้งผมไปเลยนะ
รักรักเหรอคะ รักจริงหรือเปล่าคะ รักเหรอคะ
ดีมากดีมากดีมาก หมวดทำดีมากเก่งมากเลยหมวด
ไม่
สนับสนุนโดยสินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต
ไม่ใช่คือมันติดฉันเลย เตะเลยเหรอหยุดเดี๋ยวนี้หยุด